สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นตัวแทนของร้าน Noi Chuleeporn นะคะ จะมาซื้อของไปช่วยบริจาคให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลรับผู้ป่วยโควิดมา แล้วก็ ขาดแคลนของนะคะ ส่วนมากที่เขาต้องการตอนนี้ที่เห็นประกาศมาก็จะเป็น ทิชชู่ ผ้าอนามัย นมหวาน โจ๊กครับ อะไรพวกนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาซื้อของที่เอกภาพกันนะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ นี่นี่ของเรา นี่มือโลกของเรา <laughs> เขาโทรมาโทรมาหาเมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่าให้ไปที่ตึกสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ซึ่งก็คือตึกนี้ หน้าเรานี่เอง พี่เขารออยู่ข้างล่างเนาะ